ชัดเจนไม่ต้องซูม ชวิณ เจียรวนนท์โผล่ร่วมงานบุญเบลล่าราณี กลายเป็นประเด็น ทอล์กออฟเดอะทาวน์ ทันที หลังมีภาพร่วมเฟรมของนางเอกสาวเบลล่าราณี กับทายาทหมื่นล้านวินชวิณ เจียรวนนท์ถูกปล่อยออกมา จนหลายคนต่างพากันลุ้นหนักมากในความสัมพันธ์นี้ ว่าสถานะหัวใจของสาวเบลล่ากลับมาเป็นสีชมพูแล้วหรือเปล่า หลังครองตัวโสดมานานกว่า สาม ปี โดยล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวเบลล่าเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนโครงการบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์พระบรมบรรพตที่วัดสระเกศกรุงเทพก็ได้เปิดใจว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ได้รับโอกาสเพื่อเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าในวันนี้ พอนักข่าวถามถึงเรื่องหัวใจสีชมพูสาวเบลล่าก็เลยตอบว่า เนื่องด้วยสถานที่ที่เราอยู่ไม่อำนวยให้เราพูดในเรื่องทางโลก อยากให้ทุกคนโฟกัสในงานบุญทอดผ้าป่าในวันนี้ วาระโอกาสหน้าที่เราจัดงานที่เหมาะสม และสามารถพูดคุยกันได้ตามอัธยาศัย บอกแน่นอน ที่จริงตนไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว ถ้ามีอะไรตนก็จะมาบอกทุกๆคน รอครั้งหน้าโอกาสที่เหมาะสมจะดีกว่าค่ะ ในงานนี้ก็มีคนมาร่วมงานเกือบ หนึ่งร้อย คน และทีมข่าวของเราค่ะก็เหลือไปเห็นหนุ่มวินชวิณเดินทางมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ